นี่นะคะเมื่อได้ดอกน้ำหวานหรือว่าดอก fläder มาแล้วเนี่ยนายก็จะมาทำการล้างเลื่อนแล้วก็นายก็ตัดก้านเนี่ยออกให้เหลือสั้นเนาะ ทำการล้าง ล้างหลายๆน้ำก็ได้ บางทีเราไม่รู้ว่ามีอะไรเนาะมีฝุ่นมีอะไรเนาะ เก็บในป่าสามารถมีฝุ่นเนาะนายก็จะล้างก็หลายๆน้ำหน่อย แล้วก็รอให้สะเด็ดน้ำ นายก็กะว่าจะมาทำน้ำซับหรือว่าน้ำหวานก็ดูอีกทีนะคะ สูตรก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่น้ำตาลแล้วก็ น้ำมะนาว เนาะทำเป็นน้ำเชื่อมเนาะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่นะคะนายได้ทำการตัดก้านมันออกแล้วเนาะ ก้านใบ ที่เก็บมา นี่หอมหอมสวยๆเลยค่ะ ทีนี้ก็ล้างค่ะล้างล้าง นายจะใช้วิธีเหมือนกับที่นายทำกับดอก ฟันสิงโตนะคะ คือเอาไปต้มนะคะ เอาไปเคี่ยว เคี่ยวมาชั่วโมงเนาะ แล้วนายก็น้ำใส่น้ำแล้วก็ใส่ เลมอนมะนาว เราเคี่ยวเนาะ เคี่ยวไปเรื่อยๆให้ ในน้ำนี้มันออกเนาะ น้ำหวานน้ำหอมเนี่ย แล้วจะเอาไปทำน้ำหวานหรอนะไม่อยากไปทำน้ำซับ เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ นี่ทำการเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆประมาณครึ่งชั่วโมงถึง <laughs> ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงเนาะแล้วแต่เนาะ แล้วแต่ใครจะเอาไว้นานหรือว่าไว้ไม่นานนะแต่นายก็เคี่ยวไว้สักพักนั่นแหละ ให้น้ำหวานมันออก นี่ก็ประมาณชั่วโมงแล้วนายก็พอแค่นี้แล้วมันเละแล้วเนาะ ก็ปล่อยให้เย็นแล้วก็เอาไปกรองเอาน้ำเนาะ ทีนี้ก็เอาไปเชื่อม เอาไปใส่น้ำตาล นี่รอให้เย็น หอมกลิ่นหอมมากเลย นี่นะคะนายก็ได้กรองเรียบร้อยเสร็จก็มาทำเป็นน้ำเชื่อมนะ น้ำก็น้ำตาลก็ประมาณ1 กิโล นี่ก็กาว ทีนี้ก็เคี่ยวเนาะเคี่ยวพอเป็นหนืดหนืด เคี่ยวทิ้งไว้ แต่ตอนนี้ก็เป็นน้ำเชื่อมนะ กลิ่นหอมดีค่ะ นี่ น้ำหวานจากดอกน้ำหวานนะคะ